สวัสดีค่ะ กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ ว่านกาบหอยค่ะ คิดว่าหลายๆคนก็คงน่าจะรู้จักเนาะ เพราะว่าเขานิยมเป็นที่แพร่หลายมาก นะจ๊ะ ยังจะเพิ่งไปถอนมาเมื่อกี้นะจ๊ะ ถอนมาเมื่อกี้ พวกผักปาบนะคะ เป็นกอๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่อังตัดให้ดูนะคะ กัดสีด้านหลัง เดี๋ยวพี่อังเอาให้ดูนี้ พูดไป <laughs> พูดเยอะจริงๆ เอาให้ดูดีๆ <laughs> ขอโทษนะคะ นี่จ้ะ รากเขาจะเยอะนะคะ แล้วเขาเขามียางนิดๆนะ ตรงนี้จะลื่นๆเนาะ บางคนแพ้นะ ต้องใส่ถุงมือนะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราแพ้หรือเปล่านะคะ พี่อังแนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ ถ้าปลูกต้นไม้ แต่พี่อังแบบไม่ถนัดนะคะ แล้วก็ไม่ได้แพ้ รู้ว่าไม่ได้แพ้ก็เลยไม่ใส่นะจ๊ะ นี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เขาจะมียางๆหนืดๆนะคะ บางคนแพ้ก็คันเลยนะจ๊ะ คันได้นะ ถ้าไม่แน่ใจก็พี่อังว่าใส่ถุงมือดีกว่านะ ลักษณะของเขาใบจะเรียวแหลมเป็นจุอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็มีสีม่วงอ่อนๆแบบนี้นะคะ ถ้าเขาแคะแกนเขาต้นเขาก็จะไม่ใหญ่นะ ของพี่อังก็มีที่มันแดดจัดๆเลยนะคะ ปีนี้โอ้โห เล่นสักต้นนิดเดียวเองค่ะ แคะแกนเลยนี่นะ แล้วใบด้านหน้านะจ๊ะเป็นเขียวนะ เขียวบางทีก็มีอมม่วงนิดๆ แต่ขอบเนี่ยคือ บางบางใบเนาะ ก็จะเป็นแบบ ขอบม่วงอ่อนๆ แบบขอบเส้นม่วงเนาะ เส้นนิดๆ เดี๋ยว ปลูกง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่าย และส่วนใหญ่นิยมมากๆนะคะ เป็นพืชที่ตกแต่งสวย เราเอาไว้เป็นทางเดินหรือว่าตกแต่งกับ ต้นไม้อื่นๆเนาะ โดยเฉพาะต้นไม้ที่แบบ ต้นใหญ่ๆสูงๆกว่า อันนี้จะไม่สูงนะ เพิ่งไปถอนมาเมื่อกี้เองค่ะ ฝนมันตก ตอนแรกจะนั่งทำ แต่นี้ถ้าพูดไปก็จะไม่ค่อยได้ยินเนาะ ก็เลยเออหยุดทำก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อังก็จะเลาะใบออก ใส่ถุงมือนะจ๊ะ ทุกคน ก็จะเลือกเลือกนะคะ ว่าจะทำ เอา เอาทำที่แบบ สวยงามเนาะ ขยายแล้วก็ กินได้ด้วยนะจ๊ะ เป็นสมุนไพรเหมือนกัน เหมือนกับเอ่อ ปีกแมงสาบเนาะ ก้ามปูหลุดอะค่ะ อันนั้นก็สวย แล้วก็กินได้ด้วยนะ อันนี้เขาก็ใช้ทำยาเหมือนกันนะคะ แก้หวัด แก้ไอ แก้โรคบิดนะคะ ละลายเสมหะ เหมือนกันเลยเนาะ กินแบบแล้วก็ชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยไปต้มนะคะ เลือกเลือก ก็ ประมาณนี้ เด็ดออกก่อน เอาที่พอสวยหน่อย นี่นะจ๊ะ เลอะเทอะหมดเลย <laughs> ส่วนใหญ่เขาจะปลูกลงดินนะคะ ปลูกใส่กระถางก็สวยนะ พี่อังเห็นเขาขายนะคะ ที่ตลาดอะ ขายสามสิบห้าบาท แต่ถ้าใครอยากได้นะ พี่อังให้ฟรีนะสำหรับต้นนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะคะ เพราะมันขยายเนาะ วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายเลยพูดติดติดขัดขัดๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อ่า ใบนี้ไม่สวยเอาออกเองนะ อึ๊บ มีกระเจียวสีส้มนะคะ แต่เป็นกระเจียวป่า พี่อังว่าจะเข้าไปเอาในป่าแต่คงเข้าไม่ได้แล้ว เพราะช่วงนี้ฝนตก ฝนตกก็อันตรายนะคะ เวลาเข้าป่า นี่จ้ะ ไม่เยอะนะจ๊ะปะพี่อังปลูกห่างๆกันนะ ไม่ใช่ปลูกติดกันนะคะ เพราะว่าอันนี้ต้นต่ำเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขยายนะ เขาจะแตกออกเยอะมากๆ ไม่ถึงไม่ถึงเดือนนะคะ ถ้าเขาติดเมื่อไหร่เขาจะแตกละ แต่ถ้าเขายังไม่ติดนั้นก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะ ขออนุญาตก่อน จะประมาณแค่นี้พอ ปลูกห่างๆ อันนี้พี่อังปลูกห่างนะคะ เดี๋ยวพอเขาติด ติดปุ๊บเขาก็จะแบบสวยเป็นพุ่มๆนะจ๊ะ พี่อังก็จะปลูกห่างๆแบบนี้นะจ๊ะ ยางก็อันตรายนะคะ ต้องใส่ถุงมือ เพราะว่ามันจะคันนะ คันจริงๆ นี่จ้ะ เป็นทั้งสวยทั้งเป็นสมุนไพรเนาะ สีม่วงของเขาก็เป็นเอกลักษณ์นะคะ กาบหอย ต้นกาบหอยนะจ๊ะ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ชอบเนาะต้นไม้ที่แบบปักชำง่ายๆ เราไม่ต้องไปแบบอะไรกับเขามากเนี่ย แล้วเขาก็สวยด้วยนี่นะจ๊ะ วันนี้กับพี่อังนะจ๊ะ ต้นกาบหอยจ้า กับพี่อังนะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะ จะกดติดตามหรือไม่ติดตามเข้ามาดูก็ขอบคุณ แต่จะขอบคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่ากดติดตามพี่อังหน่อยนะ พี่อังก็เป็นคนบ้านป่าบ้านเขาเนาะ กว่าจะทำ YouTube ได้เนี่ย ขอสารภาพนิดนึงว่า ศึกษาด้วยตนเอง ทำด้วยตนเอง อะไรด้วยตนเอง ทั้งที่ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรสักอย่าง โทรศัพท์ก็เพิ่งมาจับเมื่อ สองสาม ปีนี้เอง ก็ตั้งใจจริงๆนะคะ บอกตรงๆว่าตั้งใจ แต่อาจจะมีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องหรือไม่สมประกอบหรืออะไร ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ พี่จ๋า พี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ